ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เจอเจอกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาดูว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารเรื่องใดกับเพื่อนๆที่เข้ามาเจอเจอคลิปนี้ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็แหม่มเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ดีอะนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามารับพลังงานดีๆไปด้วยกันเนาะแต่ก็เป็นภาพรวมนะคะเพื่อนๆนำคำทำนายดีๆปรับนำคำทำนายดีๆนะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองค่ะ ก็ถือว่าฟังกันเพลินๆเนาะนะคะ รับพลังงานดีๆไปด้วยกันอ่าฝากด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะ เป็นพลังใจให้กันและกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆก่อน โอ้โห แค่ใบแรกค่ะเพื่อนๆก็บอกว่ารับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ คือคิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญคืออะไร ไพ่ของเศรษฐีนะคะ ไพ่ของคนมั่งมีจับเงินจับทอง หยิบจับอะไรประสบความสำเร็จนะคะ อืม เดทมาต่อด้วย อัศวินถือเหรียญก็ยังเป็นการเงินที่ดีอยู่ ความเด็ดขาดชัดเจนก็มาด้วยนะคะ เก้าถ้วยความมีเสน่ห์นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ ตัวตนของเพื่อนๆก่อน เอาเป็นว่าตัวตนของเพื่อนๆในไพ่ใบแรกคือคิงถือเหรียญ นั่นหมายถึงราชาแห่งเป็นราชาแล้วอ่ะเพื่อนๆ ถือเหรียญถือความมั่นคงถือการเงินที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของการบ่งบอกถึงสถานะทางการเงินที่มั่งคั่งนะคะ ที่มั่งคั่งมั่นคง ร่ำรวยเนาะ แล้วก็ถ้าหากทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็ประสบความสำเร็จเรียกว่าได้นั่งบัลลังก์แล้ว คือบริหารจัดการควบคุมคนได้ หรือมีแนวโน้ม ธุรกิจนั้นจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ ใหญ่โตเติบโตก้าวหน้านะคะพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดี เพราะว่าคิงถือเหรียญเขาเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริง เขาเติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาอะค่ะ แล้วก็เติบโตมาแบบเขาอะถ้ามองแล้วเขาเป็นคนหัวการค้า เขาคิดเรื่องของการค้าแบบแบบแตกฉานประมาณนี้นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอยู่ในองค์กรอยู่ในบริษัทหาที่ทำงานอาจจะต้อง มีมีตำแหน่งกินเงินเดือนอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็อยู่ในระดับผู้บริหารหรือไม่มีแนวโน้มจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปสู่ระดับบนนะคะสู่ระดับที่เราแบบว่าเหมือนเราตั้งเป้าไว้อะแล้วเราทำความเพียรพยายามอะ โอกาสตรงนี้จึงดีมากนะคะ เรื่องการเงินหนุนนำไปในทิศทางที่ดีเนาะทีนี้ไพ่เดทขึ้นไพ่เดทบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงเรื่องของการจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นกับอะไรบางอย่าง นะคะเริ่มต้นกับอะไรบางอย่างคือไพ่ของอัศวินถือเหรียญคือการมองเห็นช่องทางอนาคต ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีการก้าวหน้าการเติบโต การขยับ เข้าไปสู่ อ่า อะไรที่เป็นเหมือนกับเรียกว่า เหมือนกับเราคิดได้คิดออกอะค่ะว่าจะวางแผน ให้ธุรกิจของเราเองหรือว่าในการงานเนี้ยมีความเติบโตไปอย่างไร ก็พร้อมที่จะบุกพร้อมที่จะลุยนะคะพร้อมที่จะฟันฝ่า เนาะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่แรกๆก็เหนื่อยหน่อยนะเพื่อนๆนะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะหรือการลงทุนอะไรใหม่ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยที่ฟันฝ่าไปสู่ความสำเร็จได้อะค่ะ หลายท่านหลายคนนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการธนาคารหุ้น นะคะหรือว่า ความมั่นคงต่างๆอย่างนี้ก็ได้ด้วย คือไพ่ของการทำธุรกิจส่วนตัว ขึ้นค่อนข้างจะเด่นนะคะทั้งไพ่ใบแรกแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวที่เริ่มมองหาเรื่องของความสุขด้วย นะคะมองหาเรื่องของความสุขหรือว่าอยู่เรียกว่าการเงินดีก็จริงก็ต้อง เติมความสุขให้กับตัวเองด้วยอย่างนี้ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองหาช่องทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียล มีโอกาสขยับปรับไปได้นะคะเพื่อนๆมีโอกาสเติบโตตรงนี้ไปได้ ถ้าเพื่อนๆทำงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือองค์กรต่างๆ การช่วยเหลือคนหรือเป็นจิตอาสามูลนิธิต่างๆงานที่เกี่ยวกับ โรงพยาบาล การเยียวยาช่วยเหลือผู้คนสถานสงเคราะห์อาจจะทำบ้านพักที่ เป็นบ้านพักคนชราบ้านพักวัยเกษียณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆหรือว่าดูแล คนที่กล่าวมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไข้คนเจ็บป่วยเป็นแพทย์หมอพยาบาล ฮะก็ทิศทางไปในทิศทางที่ดีหรือว่าทำงานจัดงานเกี่ยวกับ organize แต่อาจจะเป็นแบบ จัดงานแบบสีดำหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะงานสีดำอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปได้นะเป็นทิศทางที่ดีหรืองานที่เกี่ยวกับ การแสดงบันเทิงการโชว์นะคะงานที่เกี่ยวกับการโชว์ คือ การค้าการขายอะไรเงี้ยมีทิศทางเป็นไปได้ดีนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าไพ่ต้องการจะสื่อสาร เรื่องใดกับเพื่อนๆนะ มาดูนะคะแต่ว่าเห็นเรื่องของความมั่นคงอะค่ะเพื่อนๆความมั่นคง อ๋อ ห้าไม้เท้า สองเหรียญค่ะ Justice เด็กถือเหรียญ อืมไพ่ความมั่นคงขึ้นเยอะมากนะคะแล้วก็หนึ่งเหรียญ การเงินนะขอมองตรงนี้ก่อนค่ะการเงิน ยังมีเงินเข้ามา แล้วมีโอกาสมีเงินก้อนใหญ่ด้วยหากเพื่อนๆนะคะมีปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ทะเลาะเบาะแว้งความไม่ลงรอยหรือคดีความ ถ้า เอ่อเพื่อนๆเป็นฝ่ายถูกต้องเนาะ ก็ โดยเฉพาะคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะหรือความมั่นคงอะไรเงี้ย เรียกว่ามีโอกาสได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับเงินก้อนนั้นมาอยู่ในมือนะคะ อืมแต่ถ้าเกิดว่า เป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งคืออาจจะไม่ว่าเราจะเป็นโจทก์เป็นจำเลยอย่างเงี้ยมีโอกาสไกล่เกลี่ยกันได้ นะคะมีโอกาสแบบแต่ตอนแรกมันก็ตีรันฟันแทงนะเพื่อนๆนะคือเรียกว่ามีการแบบไม่ลงรอยไม่เข้าใจกันเหมือนกันมันมันขัดผลประโยชน์หรืออะไรกันบางอย่างอะค่ะมันมีเรื่องแบบเนี้ยเข้ามาแต่ด้วยความที่ว่า เอ่อเรื่องนี้มันอาจจะยืดเยื้อยาวนานมานานแล้วแต่มีโอกาสได้รับความยุติธรรมนะคะความยุติธรรมนี้จะมาจากการที่เราเด็ดขาดชัดเจนอาจจะเด็ดขาดในเรื่องของการมีหลักฐานเด็ดขาดในเรื่องของการได้รับคนที่เข้ามา เขาเรียกว่า เข้ามาเป็นคนกลางอะค่ะในการไกล่เกลี่ยหรือในการทำให้คดีมันจบสิ้นลง ตรงนี้ได้นะ อืมหากหวังเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างอยู่มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยเนาะการเงินนี่โดดเด่นนะกับเพื่อนๆไม่ว่าจะลงทุนทำการค้าการขายอะไรก็แล้วแต่จากแรกๆอ่ะอาจจะมีปัญหานะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือผ่านพ้นไปได้เนาะ อืมมองอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานแบบมีทีมหรือมีคนที่ทำงานร่วมด้วย จากที่เคยมีความขัดแย้งกันนะคะ จะเริ่มเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วยความหนักแน่นของเพื่อนๆนั่นแหละ คงเป็นเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็ เขายอมรับใน ในความสามารถของเพื่อนอะ จนทำให้ผ่านช่วงเวลา ที่เป็นปัญหาค่ะมาได้นะได้รับความยุติธรรมเนาะอะไรก็แต่ตามแต่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความยุติธรรม เอาเป็นว่าเพื่อนๆจะได้รับมีโอกาสได้รับเรื่องของมรดก นะคะ มรดก การ ตกทอดของทรัพย์สิน อะไรต่างๆแต่ตอนแรกนะคะอาจจะมีปัญหานะถ้าเป็นเรื่องของมรดกอาจจะมีปัญหากับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ ด้วยกันนะคะแต่สุดท้ายมันก็ไกล่เกลี่ยได้แหละ ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องของการฟ้องร้องนะเป็นคดีความ ก็สามารถที่จะได้รับความยุติธรรมแล้วก็แบ่งสรรปันส่วน เข้ามาได้อย่างลงตัวนะคะเพื่อนๆก็ได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยเนาะอืม อ่ะ มีสิ่งใดอีกที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารบอกกล่าวนะคะ สามเหรียญ เจ็ดไม้เท้า Judgment ค่ะ Temperance แล้วก็สี่ดาบนะคะ เรื่องของปัญหาต่างๆที่ในครอบครัวค่ะ ถ้าเป็นปัญหาในครอบครัวนะคะมีโอกาสที่จะคลี่คลายได้มีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ย เข้ามาแบบว่าอ่าถ้าเกิดว่าเคยมีปัญหาแตกหักกันไปจบความสัมพันธ์กันไปมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆยังแบบว่า ยัง ยังให้โอกาสกันอยู่อ่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนะคะก็คือการกลับมาคืนดีกันการกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า Judgment บ่งบอกถึงเรื่องของมันจบ จบเรื่องของ อ่าความเจ็บปวดแล้วถึงเวลาได้รับความสุขถึงได้เวลาได้รับสิ่งดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเคยมีปัญหาบาดหมางอะไรกับใครก็ตามแต่ในความสัมพันธ์ หรือว่ามีเรื่องอย่างที่บอกเลยค่ะคดีความหรืออะไรต่างๆก็มีโอกาสได้รับการป่าวประกาศ จบสิ้น จบความเจ็บปวดจบความทุกข์ได้แล้วถึงเวลาเปลี่ยนแปลงนะคะถึงเวลาวางความเจ็บปวดนั้นลงวางความทุกข์ลง กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมามีพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง จริงๆแล้วนะคะเท่าที่เห็นนะเพื่อนๆนะ หากเพื่อนๆอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในความ เขาเรียกว่าอยู่ในสายการประพฤติปฏิบัติไปในหนทางที่ถูกต้องนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะหนุนนำบุญกุศลนะคะหนุนนำไปในทิศทางที่ดีนะโอกาสดีเข้ามาแม้ว่าจะรอคอยมานานแล้วแต่ก็ได้รับ คือการได้รับเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆนะคะไปในทิศทางที่ดีเลยแหละ เนาะ คนที่เคยจบเคยจากกันไปมีโอกาสหวนคืนกลับมา อยู่ในความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีการขอโทษกันมีการแบบว่าให้อภัยกันเกิดขึ้นนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะไปในทิศทางที่งดงามขึ้นไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของ อ่าการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะการงานอะไรต่างๆเรียกว่าหนุนนำเข้ามาแล้วอาจจะ มีบ้างเนาะตอนแรกนะคะที่ว่าการเงิน อาจจะไปช่วยเหลือหรืออะไรเกื้อกูลใครอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ นอกจากมีแนวโน้มจะได้มา ก็ อาจจะบอกได้ว่า ไอ้ที่เคยติดขัดหากเพื่อนๆมีการติดขัดเรื่องการเงินบ้างนะคะหมุนซ้ายจ่ายขวาอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้การเงินเข้ามา support ดียิ่งถ้าเกิดว่ามองเรื่องของการ renovate บ้านสร้างบ้านอย่างเงี้ยต่อเติมบ้าน อะไรอย่างนี้นะคะหรือสร้างครอบครัว เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วล่ะมีการเงินเข้ามา นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้ช่างดีด้วยนะคะได้ช่างที่ดีได้ช่างที่มีความรู้ได้ช่างที่เป็น มีความชัดเจนมีความยุติธรรมคุยแบบเข้าอกเข้าใจกัน เนาะวางแผนวางแผนกันไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะ อืม การเปลี่ยนแปลงจากความเศร้าความเหงาก็นำมาสู่ความมั่นคงได้นะคะเพื่อนๆ เรื่องความยุติธรรมอ่ะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนกับเพื่อนๆต้องการสิ่งนี้ ไม่ว่าจะยุติธรรมในเรื่องใดอ่ะ โอกาสได้รับนะคะโอกาสได้รับเรื่องนี้นะขอเพียงแต่ว่า ถ้าเพื่อไพ่จะบอกเรื่องการแนะแนวทาง ว่าทำอย่างไรถึงจะได้สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตเนี่ย ก็คืออย่าทิ้งเรื่องบุญกุศลอย่าทิ้งเรื่องการทำคุณงามความดีนะคะทีนี้มาดูว่าคุณงามความดีเรื่องใดที่เพื่อนๆทำแล้วจะหนุนนำชีวิตดีจริงๆก็ได้ทุกรูปแบบนั่นแหละที่ไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ อ่า เป็นความถนัดหรือว่าความเหมาะสมในวาระที่เพื่อนๆเห็นว่าเหมาะสมที่ตัวเองจะทำได้ก็ทำเถอะดีหมดนะคะแต่ถ้าเกิดอ่านหน้าไพ่ตามที่หน้าไพ่ขึ้นให้ ก็ขออ่านเพิ่มให้แล้วกันนะคะว่าทำบุญด้านใดแล้วจะหนุนนำ ดีนะคะก็คือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ โรงพยาบาล นะคะความเจ็บไข้ได้ป่วย การไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของงานสีดำความตายนะคะผ้าขาวห่อศพลงศพศพไม่มีญาตินะคะ อืม เขาเรียกว่าสถานสงเคราะห์อย่างนี้ค่ะหรือว่าการบริจาคข้าวของสิ่งของเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เราไม่ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพที่ดีนะคะมูลมูลนิธิต่างๆได้หมดเลยบางทีแบบว่า เขาต้องการเนาะในสิ่งที่ อย่างเช่นว่า สถานสงเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะบางทีไม่ว่าจะเป็นดูแลเด็ก ดูแลคนคนชราหรือ ดูแลผู้พิการอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปร่วมบุญทำบุญกับตรงนั้นได้เนาะเพราะบางทีเขาก็ต้องการนะคะสิ่งของบ้าง หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสละทรัพย์ได้มีการเงินพอพอ จัด สร้างกุศลตรงนี้ได้ก็ทำนะคะเท่าที่ตามกำลังของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับเด็กกับคนแก่คนชรากับผู้ยากไร้นะคะกับ เอ่อหรือจะเป็น คนไร้บ้านอย่างเงี้ยค่ะ คนตกทุกข์ได้ยากทำได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆทุกรูปแบบเลยค่ะหรือแม้กระทั่งว่าการ ปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในลักษณะศาสนาของเพื่อนๆเช่นการรักษาศีลการสวดมนต์ทำสมาธิหรือว่าอะถ้าเป็นศาสนาคริสต์การ เข้าแบบการสวดมนต์การไปโบสถ์การปฏิบัติไปมัสยิดอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆคือ ให้อยู่ในหลัก ความถูกต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในหลักศาสนาจะหนุนนำชะตาชีวิตของเพื่อนๆนะคะไปสู่ทิศทางที่ดีที่ดีงามเลยนะคะเท่าที่มองนะอะไรที่ไม่ได้ยุติไม่ยุติธรรมอะไรที่คลุมเครือก็จะชัดเจนไม่ถูกปิดกั้น ความเติบโตแล้วก็จะก้าวไปในทิศทางที่ดีความมั่นคงการเงินเข้ามาหนุนนำนะคะการงานมีโอกาสเติบโตกล้าบุกกล้าลุยกล้าสู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เกี่ยวข้องได้นะคะกับเพื่อนๆที่อยู่ใน ธาตุดิน นะคะเมถุนตุลกุมธาตุลม นะคะ ธาตุลม ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูมีทุกธาตุเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเพื่อนๆเองหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆนะ แล้วก็ มีผู้ที่เกิดราศีพิจิก นะคะ ราศีตุล อืม ราศีธนูนะคะ ราศีธนูได้ด้วย แล้วก็ เอ่อ ราศีพิจิกบอกแล้วเนาะ อ่า ค่ะ ราศีพิจิกก็โดดเด่นนะคะ เพราะว่า ไพ่ของ Judgment ก็เกี่ยวข้องกับราศีพิจิกด้วยนะคะ อ่า ไม่ว่าจะราศีใดพลังงานตรงไม่ตรงไม่เป็นไร ก็ขอให้เรานำ ไปปรับใช้กับชีวิตของเราก็แล้วกันนะคะ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำนะเพื่อนๆ ถ้าส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ เราทำเถอะเนาะ อย่างน้อยอ่ะ เราอ่ะอย่างการเรื่องของการเป็นผู้ให้การสร้างบุญสร้างกุศลน่ะ อย่างน้อยแหม่มมองนะว่าสิ่งที่เรารับได้เลยคือความสุขอะค่ะ คือความสุขกับการเป็นผู้ให้ เนาะ ความสุขกับการที่เราได้ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อคนอื่น อันนี้เราน้อมรับมาเป็นพลังที่ดีให้กับตัวเราได้เลย ส่วนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรช้าเร็วขนาดไหนแหม่มเชื่อว่าหากเราอยู่ใน ใน พลังที่ดีอะค่ะ เราอยู่ในความคิดที่ดีการกระทำที่ดีคำพูดที่ดีอะ สิ่งดีๆก็จะปรากฏขึ้นกับ ตัวเราอยู่แล้วอะค่ะเพื่อนๆนะ ปรากฏขึ้นตั้งแต่ความคิดนะคะคำพูดแล้วก็การกระทำก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่มีพลังที่ดีงามและงดงามนะคะ มีชีวิตที่งดงามทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่น นะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จ นะคะ มีความปลอดภัย อยู่ที่ไหนก็มีคนรักคนเมตตา คนเอ็นดูเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดี อยู่ที่ไหนก็ได้รับความอบอุ่นนะคะ โอเคค่ะ ก็อ่านไพ่ให้เพื่อนๆจนจบคลิปแล้วนะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักมารับพลังงานดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ โอเคค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ